สวัสดีครับพ่อหญิงครับสวัสดีคร
อ๋อสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ มาตามด่วนครับ FC พ่อหญิงฝันเห็นกับโก้เว้าได้ว่าสันติบ่ครับพ่อหญิง
แม่นกับแก้วได้
กับแจ้เว้าได้นี่มันเป็นแบบไหนครับกับแจ้เว้าได้
มันเว้าได้คล้ายผีเนี่ยนะ
คล้ายๆผีเลย
เออคล้ายคนคือผีมาแปลงเป็นกับแก่นะ
เอาเว้าแนวไหนเว้าสู่ FC ฟังเบิ่งมันเว้าแนวไหน
มันว่าพ่อหญิงพ่อหญิง มันเอิ้นพ่อหญิงนะ
เอิ้นชื่อพ่อหญิงเลย
แม่นเอิ้นชื่อเลย
ครับ
พ่อหญิงพ่อหญิง
ครับ
เอาเดี๋ยวเลขมาให้เจ้าคนน่ะ
เสียเอาเลขมาให้เจ้า
เออมันก็วางสัตว์
โอ้เลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับพ่อหญิง
มันให้สามโตเลย
กับโก้ตัวใหญ่ซ้ำไหนครับพ่อหญิง
ตัวซ้ำแขนนี่
อืม
นุ่นแขนนี่ล่ะแลบลิ้นกะลากะลาน
เว้าเอื้อนชื่อพ่อหญิงเลย
เอิ้นพ่อซื้อพ่อหญิงเลยพ่อหญิงพ่อหญิงมาเอาเลขน้ำเสียเลขมาให้เพิ่นน่ะเลขงวดนี้แหละเพิ่นน่ะ
งวดวันที่16สิงหานี่
แม่นวันที่16สิงหานี่
เพิ่นให้สองตัวหรือสามตัว
แม่นสามโต
ให้สามตัวครับ FC เนาะพิมพ์รอไว้นะครับกับพ่อหญิงหัวหน้าผีครับพิมพ์รอไว้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับเดี๋ยวจะ
พิมพ์รอไว้เลยค่ะพิมพ์รอไว้เลยค่ะ
มาถามสามตัวครับพ่อหญิงอีกเนาะครับเนาะ รอทีมงานก่อนครับพิมพ์รอครับขอบคุณครับพ่อหญิง
ครับสวัสดีครับ